อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปสอนวิธีเอ่อ recalibrate แบตเตอรี่ของ Nintendo Switch สอง นะครับ ก็คือตัว Nintendo Switch สอง เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเปอร์เซ็นต์แบตเนี่ยแสดงไม่ตรงนะอันนี้ก็ Nintendo ก็ออกมาเหมือนบอกขั้นตอนวิธีแก้เองนะเพราะรู้ว่ามีปัญหานี้อยู่นะครับเออเข้าใจว่าปัญหานี้ก็น่าจะเกิดมาจากตัว Nintendo Switch สอง เนี่ยที่เห็นขายกันแบบไม่ขาดตลาดเนี่ยเพราะว่า เพราะว่ามันผลิตปั๊มมาเยอะนะปั๊มมาล่วงหน้าแล้วก็ดองไว้นานนะครับตัวแบตก็เลยมีเพี้ยนๆบ้างนะครับ วิธีก็คือเนี่ยกดปิดเครื่องก่อน อืม power off ไปก่อนนะครับอ่าทีนี้พอ power off แล้วเนี่ยเขาให้ hold down ตัว volume up กับ down แล้วก็กด volume สองปุ่มพร้อมกันนะครับ อ่าแล้วก็กดปุ่ม power ทีหนึ่งแล้วก็เนี่ย hold ไว้ hold volume button ไว้ อ่า ทีนี้เราจะเข้าสู่ recovery mode นะครับ อันนี้พอเข้าสู่ recovery mode เนี่ย เอ่อ มันก็จะ reset ในในเว็บ Nintendo Switch บอกว่ามันเป็นการ reset battery meter battery level meter โดยอัตโนมัตินะครับ มีอะไรบ้างเนี่ยแมวเราไม่ได้จะทำอย่างอื่นเนาะ ทีนี้กดออก X to exit recovery mode turn the system off pressing the power button นะครับ กด power button ก็จะออกจาก recovery mode เลยนะครับ โอเค อ่ะทีนี้กดกลับมาอีกที อ่าเรียบร้อย จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์แบตไม่ตรง เห็นไหมตอนต้นคลิปเนี่ย เก้าสิบสอง นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น แปดสิบห้า เอ่อ ตัวเครื่องนี้ผมตั้งค่าให้มันชาร์จได้สูงสุดที่ สูงสุดที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็อย่าลืมมาตั้งกันนะ เพื่อถนอมแบตนะครับ แบตใช้ได้น้อยอยู่แล้วใช่ไหมใช้ได้น้อยลงอีกนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ให้แสดงเปอร์เซ็นต์กับตรง stop charging around เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือผมตั้งตั้งให้มันชาร์จได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วชาร์จทิ้งทั้งคืนเนี่ย หยิบเครื่องมาดูก็เป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เนาะเหมือนต้นคลิปเนี่ยมี เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับก็แสดงว่ามันมันไม่ตรงแหละนะครับ อันนี้ก็รีเซ็ตใหม่เนี่ยก็จะแสดงตามความเป็นจริงนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ